ผมเชื่อนะมีคนบอกผมว่ารายการนี้แค่เปิดตัวก็ไม่อยากเดินออกมาแล้วมาอย่าพูดอย่างนี้เต้าข่าวเต้าข่าวอะไรเป็นเรื่รอยเลยจาย์เปล่าไม่ได้เต้าค่ะมันไม่มีมูลหมามันก็ไม่ขี้นเนี่ยเขาก็เมาส์ม,มอยกันวันนี้ตัวเองก็จะได้มาเค,คลียร์ขันเริ่มกบิดแล้วอ่ะบอกเลยนะไม่ดังไม่ดังแต่ยิงอีกรายการนี้รายการอะไรคนดังนั่งเคลียร์ไม่ดังล้อเชิญมาทําไมจะได้กลับ ดังสิถึงเชิญมาใต้ต่คุณผู้ชมเจ้าขาคุณกอล์ฟเนียชื่อจริงว่าคุณเบญจพลเชยอรุณเใส่แว้วคครับเบนจพลเชยอรุณคือจะพยายามอ่านให้ถูกอักขรละก็เลยต้องแบบเว้นจังหวะนดเี้ใครว่าอาจารย์มาบอกผมก็คืองานพิธีกรเนี่ยมันเป็นงานอันทรงเกียรติเราจะต้องใช้อักขรละแล้วก็ภาษาไทอักขระแล้วก็ภาษาไทยอย่านอักขระเยอะไปไหมครับ ไม่ใช่อีกัวหน้านะคะจาได้แพลกกมาได้ขนาดนั้นนะคะน้องกรับค่ะตกลงน้องกรับไหนผมมีคดีอะไรบ้างไม่มีเยอะมากเลยมันจะถามู่น้องกรับเป็นทางนักร้องเป็ทางพิธีกรและเป็นในห้างค่ายเพลงด้วยทำไมความสามารถมากหลายสักขนาดนั้นคะ อย่าใช้คําว่าความสามารถมากหลายฮะเป็นคนที่ขวนขวายมากกว่าผมรู้สึกว่าคือการที่คนเราเกิดมาแล้วเนี่ยมันอย่าไปยึดติดกับอาชีพแต่อาชีพหนึ่งโดยเฉพาะอาชีพนักแสดงเนี่ยใช่ไหมฮะคือนักแสดงเนี่ยมันเหมือนว่าวันหนึ่งอาจจะมีงานวันหนึ่งอาจจะไม่มีงานก็ได้เพราะฉะนั้นคือเรามีอาชีพอะไรที่เราพอจะทําได้ก็ควรจะทําซะคือผมเป็นคนไม่ไม่ค่อยชอบปิดกั้นตัวเองผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราต้องถ้าเราทําอันนี้ได้เราห้ามทําอีกอย่างเหรอเช่นสมมติว่า เราขายผัดไทยได้เราต้องไม่ขายบัวลอยเหรออาจารย์ถูกป่ะไม่จริงเนาะเห็นป่ะผมว่ามันไม่เกี่ยวนี่ถ้าไม่ได้นั่งคุยกับน้องกอล์ฟนะคะผมผมเริ่มเกลียดอาจารย์ตอนพูดชื่อเนี่ยฮะถ้าเราไม่ได้นั่งคุยกับน้องกอล์ฟนะคะเดนก็ไม่ทราบเลยว่าเธอเป็นคนจริงจังกับการทมาเกนเดนนึกว่าน้องกอล์ฟไฟ์สลราอ่ะผมบอกคือคนที่ไม่รู้จักผมต้องเท้าความกันนิดนึงก่อนคือผมเนี่ยตอนพอเริ่มโตเป็นวัยรุ่นอายุ19เเนี่ยคุณพ่อเสียชีวิตนะครับ คุณพ่อเนี่ยเมื่อก่อนเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ <ผม S 1> ชื่อคุณเพิ่มพลชัยรุณ<ห>นะครับเย<ห>็นดูหนังของท่านประจําเลยครับทีน,นี้เนี่ยตอนที่คุณพ่อยังยังอยู่เนี่ยนะครับก็ค่อนข้างจะจะเลี้ยงดูผมไว้ดีครับพี่ชายก็เหมือนขไข่ในหินเลยอ่าในแหละนะฮะเพราะนั่นคือพอมพ่อเสียปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันก็พลิกหมดเลยมันเหมือนเอาง่ายฮะนึกถึงจากคนที่มีทุกอย่างแล้วกลายเป็นศูนย์นะเพราะนั่นคือผมก็เลยเริ่มต้นมาจากศูนย์จริงๆรการเข้าวงการบันเทิงผมก็คือไปสมัคร ไปสมัครเองนะฮะไม่ได้มีใครเชิญไปเล่นก็ไปสมัครเล่นละครที่กัณฑนาเขาไม่ได้มองเหรอในฐานะนำสกุลเชยอารมณไม่มีฮะควรจะแบบโอ้โหพิเศษผมบอกได้เลยผมไปผมไปสมัครกับเยอะแยะมากมายเลยไม่มีใครจ้างทํางานเลยนะกัณนานี่เป็นที่เดียวที่ผมพูดได้เลยว่าณช่วงนั้นเนี่ยผมไม่ได้เคยคุ้นเคยกับในวัยเด็กเลยอ่ะกันฑนาเขารับใช่เขาก็ลาพาให้งานแล้วเขาให้บทอะไรเล่นน่ะบทโอ้โหบทแรกสุดสุดยอดอาจารย์อะไรคะข่มขืนเพื่อน เดียนเข้าใจค่ะมีคนก็บอกนะคะว่ากันกันตนาเนี่ยเขาจะมีสายตาอะไรที่เฉียดแหลมมากเขาคัดเลือกนักแสดงไมตรงกับบุกลิเเดียนชื่นชมค่ะพอเล่นได้ไม่นานสักสักไม่กี่เดือนก็ได้สนิทกับกันชัยกับเหมือกพลฮะก็เลยไปข่มขืนเขาเลยขาดเดียนเข้าใจนะคะยิ่งเจอตัวตนเยอะขึ้นก็เลยยิ่งเจอคือต้องขอในญาต ท้าความมันก่อนว่าคือผมเริ่มมาจากลําบากเพราะฉะนั้นคือผมรู้สึกว่าผมก็ไม่อยากจะมารอหากินแค่อาชีพนักแสดงอย่างเดียวนี่เป็นเหตุผลหนึ่งหรือเปล่าที่ทําให้น้องกอล์ฟก็เลยพยายามเปิดค่ายเพลงเองโดยที่ว่าไม่อยากพึ่งใครหรือเปล่าไอ้ตรงค่ายเพลงนี่มันก็ต้องเอาเหตุและผลมาคุยกันก่อนนะครับไอ้ตัวค่ายเพลงคือต้องเล่าก่อนว่าก่อนที่จะมาเล่นละครเนี่ยผมเนี่ยตั้งวงดนตรีกับเพื่อนสมัยมัธย,ยมก่อนชื่อวงอะไรคะชื่อวงสมัยสมัยนั้นมันก็ จำชื่อไม่ค่อยได้อะไรนะป<า>ระมาณไฮสคูลนิวเจนอะไรอย่างเงี้ยสมัยเรียนอย่างเงี้ยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยคุณพ่อก็เห็นว่าเราตั้งใจมากก็เลยเอาไปฝากฝังกับค่าย SP สพีสุภมิตรก็คือช่อง3เมื่อก่อนนี้คือมีค่ายเพลงเพราะคือผมเนี่ย ต้องรู้กันก่อนนะคะว่าผมร้องเพลงมาก่อนเล่นละครอ๋อนี่ไม่มีใครทราบคนนั้นคือคนาคิว่าเธอออกมากัดฟันแค่นร้องคนนั้นก็คือคนที่ไม่รู้เลยเอาง่ายง่ายเขาก็จะแบบว่าโอ๊ยเป็นดาราเสร็จแล้วมาร้องเพลงร้องเพลงเสร็จมาทําเสียงหล่อเลยไม่ใช่คือผมร้องเพลงมาก่อนอุยนี่ไม่รู้เลยนะเนี่ยดีนะที่ได้คุยกับน้องกอล์ฟผมก็เลยต้องมาที่มาให้อาจารย์ฟังไงเพราะอาจารย์เป็นคนเดียวที่จะรับฟังผมเพราะผมเองก็รู้เรื่องอาจารย์เยอะแยะมากมายถ้าอาจารย์ไม่ได้ฟังผมผมก็ต้องเรื่องอาจารย์มาเล่าทุกคนฟังแร์เหรอ ก็อย่าเลยค่ะเย็นว่าเย็นว่าไม่ควรนะคะนะคะควรเราควรจะรู้บทบาทและหน้าที่และการละเทศส่ละคะนะครับเย็นถามหน่อยสิคะเห็นเพื่อนฝูงก็ชอบคุยกันนะคะอาจจะเป็นวงเล่าวงเบียร์ที่เดยนเดิมผ่านว่าอ๋อก็เปลอแม่งทำอะไรก็เจ๊งว่าะชอบพูดแบบนี้ก็ไม่ต้องแค่วงเล่าวงเบียร์หรอกการออกรายการทีวีอะไรอย่างเงี้ยก็จะเล่นอย่างนี้กันซึ่งถ้าเกิดพูดจริงผม ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยนะฮะผมมองว่าเจ๊งจริงเหรอจะไม่เห็นตัวเจ๊งอะไรเลยได้เงินทุกอย่างก็มันไม่ได้จริงอะไรผมก็เลยไม่่ซีีเเรยสนชอบเล่นเว่าเธอเป็นคนขี้เล่นหรือเปล่าหนึ่งคือโดยคาแรคเตอร์เออเนี่ยดูซิเนี่ยเหมือนสองหาความช่อถือไม่ได้เลยนี่ยแหมแต่ริกออกตัวแล้วกลัวเล่าเรื่องตัวเองอะแหมหาความชื่อถือไม่ได้ควาไม่ใช่ค่ะน้องกอล์ฟค ค่ะแล้วไงอั้นหนึ่งอ่ะฮะคือ,ค,อคือหนึ่งเนี่ยผมว่าด้วยบุคคลนีเป็นคนขี้เล่นก็ค,คือถ้าเกิดว่าอยากจะพูดถึงเซลล์ถึงมาควรจะเล่นอะไรที่มันแรงๆหน่อยผมเดาอย่างนี้นะฮะ,ะสองคือผมมองว่าพี่เพื่อนๆในวงการบันเทิงเนี่ยเ,เขาคง รู้สึกว่าทำยังไงดีที่จะช่วยเพื่อนหรือน้องโปรโมทได้ทีนี้จะอยู่อยู่มาพูดว่าก็ทำให้เฮฮามันไปซะมาซื้ออะไรบ้างก็มาเลยนะครับเออเดี๋ยวมันเจ๊งมันใกล้เจ๊งแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะเล่นกันอย่างนี้มากกว่าเดี๋เข้าใจกันแต่จริงๆแล้วคุณผู้ชมเจ้าค่ะน้องกอล์ฟของเดีนะคะเป็นคนที่มีเนื้อเสียงมหัศจรรย์มากร้องเพลงเพราะค่ะคุณผู้ชมคระเดียนมีตัวอย่างเพลงนะคะคุณผู้ชมลองไปฟังเสียงของเด็กคนนี้สิค่ะเด็กเลยเหรอฮะเด็กค่ะศิลปินใหม่ค่ะ โทษให้กันได้ไหมขอโทษที่ทำมันเลวร้ายที่ไปเมื่อฉันไม่เคยดิใจไอจะฉีกเสื้อเฮ้ดิ้นใแล้วดิ้นเสียวค่ะตายแล้ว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  เรี้ยงขอทำบ้างนะคะชื่นใจจังเลยนะคะตายแล้วทําไมไม่กระชากเสื้อลาคืออย่างนี้อาจารย์คืออย่างเนี้ถ้าเราดูแค่นี้เนี่ยแตาคนจะบอกอุ้ยดูดิมันทําเป็นหล่อใช่ไหมเหมือนที่อาจารย์เกิดมาแล้วแหละมันทําเป็นหล่อมันไม่หล่อเลยหน้ากับปลาประจวดบินชนไม้กระโกอะไรเนี่ยเป็นคนมีเสียงเพราะมากมหัศจรรย์มากเลยคุณผู้ชมเจ้าค่ะแต่คนเห็นเธอในผลงานทางโทรทัศน์ในบทเฮฮาปาจริงโกะอย่างเงี้ยไปติดมากใช่แต่ในความเป็นจริงน้องก๊อฟของเรียนนะคะ เสียงเขย่ากึ๋นมากเลยค่ะเบี้ยนนั่งฟังสักครู่เดียวนะคะเบียนเสียวถึงปลายเท้าเลยค่ะใช้คว่ามเสียงเพราะจนเขย่าขอบกึ๋นเลยก็ได้เหรอคะขอบกึ๋นเลยนะคะขอบเสียงสั่นถึงขอบกระด้งนะคะค้ับอกว่าเราทีนี้ถ้าออกทีวีเราอาจจะไม่เข้าสุภาพาจจะพูดว่าเออไปเขย่าขอบไข่อย่างนี้ก็คงไม่ได้หมายถึงว่าไข่ไก่ ไข่ไก่ตั้งอยู่ข้างๆเปลือกไข่แล้วเรามาร้องเพลงข้างๆไข่ไก่เปลือกไข่เปลือกไข่อ่าไม่ไม่น่าจะเรียกขอบไข่นะคะอันนี้ผมคยดไอนเมื่อกี้ก่อนเดี๋ยวคนดูแล้วยิ่งมันไส้ไปใหญ่เลยเพราะอาจารย์เกิดมาแล้วว่ามีคนมองมุมนี้ด้วยผมจะบอกว่าเธอตั้งใจดูเพลงนี้จริงๆเนี่ย คือเราทําเพื่อล,ล้อเกาหลีครับค่ะเพลงนี้เหมือนทาเป็นหล่อแต่ยริงแล้คือมันมีมุกแฝงทั้งเพลงเลยนะอ๋อต้องดูให้จบใช่มีหันไปหน้าแล้วแปะกะล้เราจะไปซื้อมาไปซื้อ,ม,อ,อมามาดูเพิ่มเติมนี่เขาเรียกชุดอัลบุ้มชื่อว่าอะไรคะอันนี้ไม่มีแล้วฮะก็ต้องเข้าไปใน YouTube แล้วก็พิมพ์ว่าเพลงขอโทษที่ใจไม่รักดี อันนี้มันหลายปีแล้วผมก็เลยจำไม่ได้ขอโทษที่ใจไม่รักดีมันจะเป็นขำๆมากกว่าคุณผู้ชมเจ้าขาวนั่งชมรายการของเดียนอยู่เดี๋ยวเข้าไปใน YouTube นะคะเสร็จแล้วเราก็ส่งแชร์กันต่อใน a ฟ e b o o กกันเยอะๆนะคะเพราะว่าคนบางคนอาจจะไม่เคยเห็นคุณก๊อเป็นจพลในรุ่นี้มันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากถ้าเดียนเห็นมาก่อนหน้านี้นะครับเดียนคงละลายในช่วงที่เดียนยังเป็นยังมีสิทธิ์ละลายอาจารย์อาจารย์นี่ละลายก็ละลายนานเลยครับอ๋อเหรอคะเออถามหน่อยสิ เวลาเธอร้องเพลงกับเวลาเธอพูดเสียงมันต่างกันมีคนก็บอกว่าเธอมัวตะเก๊กเสียงกลัวเสียงหรอฮะกลัวเสียงจะไม่หล่อก็เลยดูเธอร้องเพลงไม่ค่อยธรรมชาติเอางี้มันต้องแยกทีละอย่างก่อนคือถ้าเกิดว่าสังเกตทีผมจะบอกว่าถ้าเกิดฟังผมพูดจริงอ่ะผมจะพูดเสียงประมาณนี้อยู่แล้วเพราะนั่นคือเสียงมันอยู่อย่างนี้อยู่แล้วอันนี้คือเสียงธรรมชาติแต่ว่าคนน่ะอย่างที่อาจารย์บอกครับไปคุ้นชินกับการเล่นละครทีนี้การเล่นละครเนี่ย การเล่นละครเนี่ยนะฮะมันก็มันก็จะต้องมีการเล่นตามบุคลิกใช่ไหมดานเนี่ยไม่ค่ะคือคือเดียนกำลังอิมเมจินนะคะว่าถ้าเดียนไม่เห็นหน้า,าคุณนะ,ะแต่าามาหันมาวายอะไรอย่างเงี้ยคือคือเสียงเธอเอะก็สเสียงตัวฟินมาคือเสียงผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้วฮนะเพราะว่าผมต้องบอกกับว่าหลายๆคนที่ไม่รู้จักผม ทำความรู้จักกันให้มากขึ้นอีกถ้าเกิดว่าคนที่อัคตินะฮะอย่าที่บอกงี้คนที่แม่คติก็ดีไปคือผมมีอาชีพอัดสปอตโฆษณาด้วยอ๋อนี่คือเสียงผมเป็นแบบนี้ครับอ๋อนี่คือเสียงแต่ว่าคุณคุ้นกับการที่ว่าให้ฮอร์อย่างงี้มันก็เจ๋งดีว่าให้พวกเรายอมไม่ได้หรอกเว้ยนี่คือการเล่นเสียงของนักแสดงออมันไม่ใช่ฮะแล้วก็ไปจําว่าเฮ้ยเนี่ยก็เป็นแบบก๊กเสียงว่ะเสียงปกติเป็นแบบนี้ครับตายมหสัจจรรย์มากคุณผู้ชมเจ้าค่ะ ดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง Star Mac ด้วยกดเลยครับกดกดสิเร็วกด